จีธรรมชาติ แต่ลิ้นจี่ปีนี้ชาวสวนไม่ค่อยได้ปฏิบัติ คิดว่า ช้าไม่ได้ช้าหนอนจะลงหัว นี่เพราะว่าชาวสวนไม่ค่อยได้ฉีดยา ปล่อยไปตามภาวะธรรมชาติ และลิ้นจี่จะต้อง ขายเร็ว11 12 13 14 15คาดว่า5วันลิ้นจี่ก็จะหมดแล้ว
5 วันเองครับพ่อ
5วัน
โอ
อยู่ไม่ได้แล้วลิ้นจี่มันเพราะว่ามืดฟ้ามัวดินฝนมาช่วย
้ อืม
ให้ลิ้นจี่ต้องรีบหัก ต้องรีบขาย เพราะว่าลิ้นจี่ปีนี้ไม่มีการส่งออกขายได้เฉพาะคนกินเท่านั้น
มันน้อยมากครับ มันน้อยถ้าไม่แก่มันจะเป็นไงครับรสชาติมัน
เปรี้ยวๆหน่อยๆฝาด
มันจะเปรี้ยว
อ๋อ
มันจะมี
ๆมันจะกินมีฝาดๆหน่อย
อ๋อเหรอ
อันนี้เรามีนะคะ
ๆมันจะฝาด
ที่ไม่แก่มาก
อันนี้เป็นความรู้
เพราะว่า
หอมมะม่วงไก่หน่อยๆจะฝาดนะเปรี้ยวๆฝาดๆ
ชิมได้ค่ะ อันนี้คือที่ไม่แก่
อันนี้คือไม่แก่
ใช่ค่ะ อันนี้คือเพราะว่าต้นเดียวกันบางกิ่งมันไม่แก่ แต่เราหักแล้วเราก็เลยต้อง
ถ้าเราเด็ดมาแล้วไว้ที่บ้านจะ2-3 วันจะหวานไหมไม่เกี่ยว
ใช่ ไม่หวาน
ไม่หวานมันก็ฝาด
ถ้าสุกต้องสุกจากที่ต้นเลยนะครับ
ใช่อันนี้ลองชิมได้จะอมเปรี้ยวค่ะ
อ่ะ แต่
มันต่างกันนะคะ ถ้าแก่
ดู
มันจะสีเนี่ย
สาวชิม
ไงคะ
ของน้องโอ
เปลื
้
อกจะบางแดง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
สีสันก็ต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จะออกมีสีเหลืองๆอะไรบ้าง
อันนี้คือเราอยากให้แบบคนได้มาชิมอ่ะได้กินรสชาติที่อร่อยมากกว่าเราก็เลยเก็บไว้อะค่ะ
นี่ขาว อ๋อ อ๋อ เป็นไงอ่ะ
เปรี้ยวๆออกฝาดๆนิดหน่อยนะคะ
ใช่
ถ้าคือไม่สุกจะมีเปรี้ยวหน่อย
ฝาดๆด้วยมีนิดฝาดๆหน่อย
อ๋อ โอเค
อันนี้อร่อย
โอเคโอเคไหนลองชิมนี้ต่างกัน
ให้คนขายชิม
สาวต้องชิม
ชิมได้ค่ะ
คนขาย
ชิมได้ไม่เป็นไร
สาวชิมอ่ะสาวชิม พี่จะถ่าย จะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง
ต้องแดงๆถึงอร่อย แดงๆหวานเจี๊ยบเลย
ครับลอง action อันนี้คือแบบสุกใช่ไหม
ค่ะแบบสุก
รสชาติเป็นไง
จะหวานค่ะหวานเจี๊ยบ ไม่มีรสฝาด
แต่ว่าเราก็มีทั้งสองแบบหรือเปล่า
ใช่มีทั้งสองแบบ
อ๋อถ้าเปรี้ยวจะถูกกว่าไหมครับ
ก็จะถูกกว่าคือ
ครับ อ๋อ
ขายคือหยุดงานช่วงสงกรานต์ก็เลยมา
อ๋อทำอะไรครับ
ก็ทำงานบริษัทเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับ
ก็เลยว่างก็เลยช่วยแม่
อ๋อมีที่บ้านเรามีกี่ไร่
เลยเอา
มีกี่ต้น
10 กว่าต้นนะคะ
10 กว่าต้นอ๋อ มาปื๊ดเนี่ยสวยงามมากเลย
ชิมได้
ข้อมอะไรอะน้อง
ฮะ
ข้อมอะไรอะ
คอมค่ะ
<laughs> ห้องธรรมดา
ใช่ค่ะแต่ว่ามันเป็นรุ่นแรกอะค่ะ
อ๋อ
เราเก็บไว้ อันนี้ก็107ค่ะ
เท่าไหร่นะ
107ค่ะ
170 บาทอ๋อ
พี่ลองดูว่าถ้าพี่ชิม150มันน่าจะเปรี้ยว
เออ